วางลงไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม โว้ว โอ้โห ขั้นตอนแรกนะครับ เอาผงพะโล้ที่ท่านปรุงรสเรียบร้อยนะครับ เทลงไป ซอสฝาเขียว นะ ซอสหอย พริกไทย ผงนัว รากผักชีนะครับ ผักชีครับ กระเทียมนะครับ ตำใส่กัน กระเทียม รากผักชี ลงไปครับ ผงพะโล้ มื้อนี้เฮาได้หมูมานะครับ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ตัวประมาณสัก 9 โล 10 โลนะครับ หมูหันสูตรแต้จิ๋วครับ กับสูตร LEE DONG YUT ผสมกันพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องเอามีดเลาะซี่โครงมันออกก่อน พอเราเอาซี่โครงออกจากเนื้อมาแล้วนะครับ เราก็กรีดให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ เราเอามีดกรีดให้มันเป็นบั้งเป็นบั้งเพื่อสิให้มันสุกนะครับ ในเนื้อ มื้อนี้เราสิหมักไว้เป็นเวลา 1 วันนะครับ เราก็เอาน้ำหมักนะครับ ที่เราปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว เทลงไปในตัวหมูเลยครับผม เฮ้ย เนื้อหมูสดอีหลีครับพี่น้อง นี่ ไม่นั่นล่ะ เพื่อสิให้เนื้อกับเครื่องเทศเนี่ยมันสิซึมเข้าไปนะครับ มื้อนี้สิหมักอยู่เป็นเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับ เอาหยอดเข้าไปในเนื้อที่เฮาบั้งไว้นะครับ เฮาสินวดประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ สิหมักแค่ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งภายใน เพราะว่าส่วนด้านหนังมันเนี่ย เฮาสิหมักใส่แค่น้ำมันครับ น้ำส้มสายชูนะครับ เพื่อสิให้หนังมันนี่กรอบ หลังจากที่เฮานวดนะครับ เป็นเวลาครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยเลยพี่น้อง เฮาก็เอาหมูนะครับ ยัดใส่ในถุงเพื่อสิไปฟิตใส่กล่องโฟมกับน้ำแข็งไว้ ยัดลงไปในถุงเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาเลยนะครับ โอเคครับ ครบ 24 ชั่วโมงพอดีนะครับ หมูหมัก 1 วันนะครับ 24 ชั่วโมงอยู่ในกล่องนี้ เดี๋ยวเปิดพร้อมกัน แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับ จากการหมักหมูก็ต้องนี่ครับ ไม้ไผ่ครับ ต้องเป็นไม้ไผ่ดิบพร้อมเด้ ถ้าไม้ไผ่แห้งมันสิไหม้ก่อน นี่ต้องผ่าครึ่งครับ ผ่าครึ่งหนีบ แล้วก็เอาไม้ตัวนี้ครับ ค้ำขาหน้าขาหลัง สูตรนี้นะครับ นี่ ขาหน้าขาหลัง ปึ๊บ แล้วก็เอามา โอ้โห หนักด้วยนะครับพี่น้อง ต้องใส่แทงเข้าไปนะครับ มันเข้าล็อก หลังจากที่เขามัดไม้นะครับ ใส่ตัวหมูใส่ไม้ย่าง พร้อมแล้วนะครับเขาก็เตรียมซีอิ๊วดำนะครับ เพื่อสิเล่นสีหนัง ทานะครับเอาซีอิ๊วดำทาเบิดตัวเลยพี่น้อง LEE DONG YUT หอมสีซีมนะครับ จากนั้นไปเลยนะครับผม ไปสู่เตา สูตรโจโฉ วางลงไปเลยนะครับ
เอาเนี่ยมาคำนั่นเลย
ถ้าเบิ่งว่า LEE DONG YUT สีย่างจักชั่วโมงได้ครับ ตอนนี้
หาเนื้อมาคำทั้งนั้นเนี่ย
5 โมงตรง ไฟฟืนด้วยพี่น้องมื้อนี้สูตรไฟฟืนสูตรคนป่ากับสูตรโจโฉ เอาหมูนะครับ ที่หมักใส่ไม้เรียบร้อยเขาก็ขึ้นเตาเลยนะครับมื้อนี้ โอ้ยบรรยากาศกินอยู่ทั้งป่าทั้งเขามื้อนี้ครับLEE DONG YUT
บรรยากาศได้ยี่ดอก
เรียบร้อยครับ โอ้ไฟอ่อนๆพี่น้อง พอย่างได้สักระยะด้วยครับ ให้เอา น้ำมันพืชนะเอามาชโลมใส่หนังมันเพื่อสิ เล่นหนังให้มันกรอบด้วยครับคือหมูกรอบนี่แหละ บรรยากาศเฮาอยู่ กลาง ครับกลางป่าเขาด้วยครับ ลงน้ำมันไปแล้วพริกอีก2เทื่อน่าจะได้กินแล้วครับ 1 2 3โว้ โอ้โห พอเฮาย่างได้สักพักหนึงนะครับ ต้องเอาหมูออกมาให้มันเย็นก่อน แล้วเฮาก็สิใส่ไฟแห้งเร่งให้หนังมันกรอบเลยครับพี่น้องหลังจากนั้นนะครับเอาถ่านเทลงไปในไฟนะครับเอาไฟแห้ง
ด้วยข้อจำกัดของเวลานะฮะพวกเราก็ โอ้ย้อนเวลาด้วยครับพี่น้อง ตะเว้นกะ ห้อมตกดินแล้วล่ะครับผม เชฟเขากำลัง
เสียง
เช็คหนังครับเช็คหนัง
โอ้โหครับทามา4 ชั่วโมงเลยครับพี่น้องจนมืดแล้วครับตอนนี้ ไป บัดนี้พ่อกันตอนกินด้วยครับ อ่ะโยก โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด เรียบร้อยเลยครับวางลงใบตอง
เราไปเลยต่อมา
แหกเกยนะครับผมมาเนี่ย
เนี่ย
โอ้โหครับผม
ดูดิ
ย่างกินทั้งตัวด้วยครับบ่แม่นย่างแต่หนังแล้วก็ เอาส่วนอื่นไปทอด หมูกระเทียมด้วยสูตร LEE DONG YUT นี่ต้องกินย่างเลยกินเบิดโตเลยครับผม
สุดยอด
สวัสดีครับพอคุณนะครับ LEE DONG YUT มือนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ4 ชั่วโมง กับการหมัก24 ชั่วโมงคือวันหนึ่งครับมื้อหนึ่งนะครับย่างแบบโดนยี่หลีพี่น้องเนี่ย ลอกมาแล้วครับฝีมือการลอกของ อาจารย์วิศวะเรียนนะครับ ก็ บ่ได้กรอบซ้ำข้าเจ้านะครับของเขามืออาชีพอันนี้มือทดลองงานครับผมตอนนี้นาขึ้นฟ้าแล้วครับมา ครับหนึ่ง เนี่ยกับเจียวกับ LEE DONG YUT หนังมันครับผม ครับ เนี่ย สุดยอดครับ คากิคากิ เยื่องอยู่ตรงคากิ คากิได้ครับผม เนี่ย ของดีของดังของหมูต้องคากิครับพี่น้อง มา ลองเนื้อเลยครับอันนี้ ลองเนื้อ หนึ่ง สูตรนี้ต้องจุดเนี่ยคือ ย่างเท่าเดียวกินทั้งหนังและก็เนื้อครับคือสุกครั้งเดียว ลองมาด้วยครับวิธีการหมักวิธีการย่างกับเตาก็ อยู่ใน ขั้นตอนแรกนะครับก็ จังได้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์LEE DONG YUT ด้วยนะครับผมสวัสดีครับโอ้โหครับ สุดยอดครับLEE DONG YUT ซอยมากรุบกรุบเมื่อกี้ครับยังไงพี่น้องโอ้ยเนี่ย เกี๊ยวยังสิ นี่ มา แกะข้าวตัวนึงครับ สุดยอดพี่น้องสุดยอด สมกับการรอควายมา4 ชั่วโมงกับอีกมือหนึ่งครับที่การหมัก
นี่ก็บ่เคย